วันแรกของการเปิดเทอม โทส และเพื่อนซี้ ป๊อป ได้รับทุนไปเรียนที่โรงเรียนเงามายาโรงเรียนชื่อดังที่ร่ำลือว่ามีนักเรียนอัจฉริยะมากมาย แต่ทันทีที่พวกเขาเดินเข้าไปบรรยากาศมันแปลกๆ นักเรียนบางคนหายตัวไปแล้วกลับมาพร้อมความทรงจำหายไป เก้าอี้ว่างบางตัวก็ขยับเองได้ และทุกคืนได้ยินเสียงกระซิบปริศนาในโถงทางเดิน โทสขมวดคิ้ว ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ป๊อปเพื่อนของโทสเริ่มใช้เครื่องสแกนเพื่อค้นหาสิ่งผิดปกติ ใช่เลยที่นี่มีบางอย่างแปลกๆ ป๊อปพูด วันรุ่งขึ้นเพื่อนร่วมห้องของโทสคนหนึ่ง เบลล่า หายตัวไป ไม่มีใครจำได้ว่าเคยมีเธออยู่ที่นี่ แม้แต่ในสมุดรายชื่อนักเรียนก็ไม่มีชื่อของเธอแล้ว นี่มันแปลกเกินไปแล้ว โทสเริ่มค้นหาเบาะแสแต่ยิ่งค้นก็ยิ่งพบว่านักเรียนที่เคยหายไปก่อนหน้านี้ไม่เคยมีใครจำพวกเขาได้เลย พวกเขาพบว่าทุกคนที่หายไปมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ก่อนหายตัวไปพวกเขาเคยเข้าไปในห้องต้องห้ามของโรงเรียน โทสจึงตัดสินใจแอบเข้าไปในห้องนั้นตอนกลางคืน เมื่อพวกเขาเปิดประตูออกภายในมีเพียงกระจกบานใหญ่ที่ดูเหมือนธรรมดาแต่มันกำลังสะท้อนภาพของโทสออกมาในแบบที่ไม่ใช่เขา ทันใดนั้นเงาของโทสในกระจกขยับเอง สวัสดีโทส เงาของเขายิ้ม ฉันคือเงาของนาย โทสถอยหลัง เดี๋ยวนะนี่มันอะไรกัน เงานั้นอธิบายว่ากระจกนี้คือ กระจกมายา มันสามารถขโมยตัวตนของใครก็ได้แล้วแทนที่คนนั้นด้วยเงาของตัวเอง นักเรียนที่หายไปไม่ได้หายไปไหน พวกเขาถูกแทนที่ด้วยเงาปลอม พวกเขาตัดสินใจไปเผชิญหน้ากับอาจารย์ใหญ่เงามายา ผู้ก่อตั้งโรงเรียน พวกเธอต้องการอะไร ครูใหญ่โรงเรียนถาม โทสตะโกน ทำไมถึงทำแบบนี้ อาจารย์ใหญ่ยิ้มเย็น เพราะฉันต้องการนักเรียนที่สมบูรณ์แบบเงาของพวกเธอไม่มีข้อผิดพลาดไม่ขี้เกียจไม่ดื้อและไม่โง่เขลา แต่นั่นไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของพวกเรา โทสโต้กลับ ครูใหญ่สั่งให้เงาของนักเรียนออกมาไล่ล่าโทสและป๊อป แย่แล้ว ทีนี้เราจะทำยังไงกันดีป๊อปพูดด้วยความตกใจ โทสและป๊อปรีบวิ่งหนีออกมา โดยมีกลุ่มเงาเพื่อนๆไล่ตามมาอย่างติดๆ พวกเขาวิ่งไปยังห้องมายา เราจะทำยังไงกันดี ป๊อปถาม ทันใดนั้นโทสก็หยิบไก่ยางจากหมวกของเขาแล้วขว้างใส่ไปยังกระจกเงา ปัง กระจกแตกเป็นเสียงๆและทันใดนั้นเงาปลอมทั้งหมดก็สลายหายไป นักเรียนที่ถูกขโมยตัวตนกลับคืนมา และความลับของโรงเรียนเงามายาก็ถูกเปิดเผย อาจารย์ใหญ่หายตัวไปทิ้งไว้เพียงโน้ตที่เขียนว่า แล้วเราจะพบกันใหม่ แม้โรงเรียนจะกลับมาเป็นปกติแต่โทสรู้ว่าเงามายายังไม่จบแค่นี้ บางทีมันอาจเป็นแค่จุดเริ่มต้นของคดีที่ใหญ่กว่านี้ และนี่คือการเริ่มต้นของนักสืบโทสกับคดีสุดลึกลับครั้งใหม่